ปักธงชัย ในสมรภูมินรกเขาค้อตอนที่สอง ปิดป่าล่าสังหาร สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กองกำลังฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยชุดแรกหกกองร้อย ได้เคลื่อนกำลังทางรถยนต์ผ่านมาทางบ้านวังทอง หรืออำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกในปัจจุบัน จากนั้นขบวนรถบัสโดยสารที่เช่าเหมาคัน มาจากค่ายปักธงชัย ก็ได้ส่งกำลังพลกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ลงยังแนวป่า ท่ามกลางละอองหิมะที่ถูกแรงลมพัดพาลอยวนอยู่ในอากาศ อากาศที่นี่โคตรหนาวจริงๆว่ะ มีเสียงหลุดออกจากปาก อาสาสมัครฐานพรานปรีชาสายแวว นักรบวัยกระเตาะกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ปากก็บ่น มือก็คว้าเป้สนามที่ค่อนข้างหนักเหวี่ยงใส่หลัง พี่น้องนักรบร่วมอาชีพหลายคน ก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันคือแบกเป้หรือล็อกแซกขึ้นใส่หลัง อาวุธปืนอาก้าในมือกระชับมั่น พี่น้องกองร้อยฐานพรานจู่โจมเก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ จงฟัง ที่นี่คือแผ่นดินเขาค้อ ที่นี่คือสนามรบ ผู้บังคับกองร้อยพูดพร้อมกับชี้มือขึ้นไปที่ยอดดอยเขาค้อ ที่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ที่นี่ พี่น้องตำรวจทหารอาสาสมัครพลเรือนของเรา พลีชีพไปแล้วนับไม่ถ้วน ที่นี่มีอันตรายมากมายนานับประการ ถ้าพวกท่านยังไม่อยากตายกลายเป็นผีเฝ้าป่าเขาค้อจงอย่าประมาท ผู้บังคับกองร้อยยศจ่าสิบเอก ตะโกนบอกกำลังพล ให้ทราบ ถึงพื้นที่ปฏิบัติการ ด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างดัง รองผู้บังคับกองร้อย นายสิบยุทธการนายสิบสื่อสาร หัวหน้าชุดปฏิบัติการมาพบผมด่วน จากนั้นจ่าสิบเอกผู้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ก็ดึงแผนที่ทางทหารออกมาวาง ดินสอในมือทิ่มลงไปบนแผนที่ กองร้อยของเราได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือให้เข้ายึดเนินเก้าสามห้า และเนินเก้าศูนย์เก้าคืนจากผกค ผู้บังคับกองร้อยหนุ่ม หลุดเสียงออกจากปากจากนั้นก็พูดต่อ เราจะเคลื่อนกำลังขึ้นไปทางด้านทิศใต้ พอมืดค่ำ เราจะตั้งฐานปฏิบัติการชั่วคราว พรุ่งนี้เช้าหลังตะวันโผล่ เราจะเคลื่อนกำลังเดินทางต่อ กองร้อยของเราต้องบุกเข้าโจมตีผกค ที่เนินเก้าศูนย์เก้าเป็นลำดับแรก นี่คือแผนการทางทหารที่ถูกกำหนดขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจากวางแผนทำความเข้าใจกับรองผู้บังคับกองร้อยนายสิบยุทธการและนายสิบสื่อสาร และผู้บังคับชุดปฏิบัติการจนทุกคนเข้าใจดีแล้ว กำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ก็เคลื่อนกำลังมุ่งหน้าไปทางด้านทิศใต้ ตามแผนการที่วางไว้ การย่ำเท้าเดินทางของนักรบจากเมืองแม่ยะโมคราวนี้ มันแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆโดยสิ้นเชิง เพราะกำลังพลทุกนายต่างรับรู้และสัมผัสได้ว่า ป่านรกนี้มีภัยอันตรายซ่อนไว้ทุกหนแห่ง ทั้งแนวป่าบนต้นไม้และใต้พื้น โดยเฉพาะหลุมขวากที่ผกคขุดดักไว้ การย่ำเท้าเดินทางในวันแรก พวกเขาต้องลัดเลาะหลบหลีกจากสายตาของชาวบ้าน ที่มาถากถางป่าทำไร่ เพื่อให้การมาในครั้งนี้ ของฝ่ายทหารเป็นความลับมากที่สุด และการเดินทางในวันแรกของกองกำลังฐานพรานจู่โจมที่เก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ไม่พานพบกับสิ่งใดๆ พอมืดค่ำก็หุงหาอาหารแบ่งกันกิน แต่การหุงหาอาหารในสถานการณ์อย่างนั้นก็ทำได้ลำบากเพราะหากมีแสงไฟ หรือเปลวควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือยอดไม้เมื่อใด นั่นหมายถึง ความปลอดภัยของพวกเราก็หมดสิ้นไป อาหารค่ำของพวกเราในวันนั้นคือ มาม่าแช่น้ำ วันแรกค่ำคืนแรกของการเดินทางผ่านพ้นไป วันที่สองของการเดินทางเริ่มขึ้น การเดินทางในวันที่สองหินและโหดกว่าวันแรก เพราะเราต้องเดินไต่ขึ้นไปบนยอดเขาสักพักก็ย่ำเท้ามุ่งหน้าลงหุบ สัมภาระที่แบกอยู่บนหลังก็หนักอึ้ง แต่พวกเราก็ต้องทน ภารกิจนั้นสำคัญเหนือยิ่งสิ่งใด พวกเรามาสมัครเป็นทหารพรานด้วยใจ ด้วยอุดมการณ์เพื่อชาติบ้านเมือง ไม่มีผู้ใดบังคับหรือขู่เข็นเพราะฉะนั้น พวกเราต้องอดทนและต้องทนให้ได้การเดินทางของพวกเราสองวันผ่านพ้นไป ไร้อุปสรรค พอย่างเข้าวันที่สามของการเดินทาง พวกเราเริ่มพบกับสิ่งบอกเหตุหลายอย่างเช่นเศษอาหารจำพวกซองมาม่าปลากระป๋องยารักษาโรค ตกเกลื่อนกาด และร่องรอยการเหยียบย่ำลงไปบนยอดหญ้าและผิวดิน การเดินทางในวันนั้นเริ่มช้าลง ใครมาทำอะไรในป่าลึก หากเป็นชาวบ้านที่เข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ ทำไมร่องรอยที่ตรวจพบจึงมากมายเช่นนี้ แต่จากสิ่งบอกเหตุต่างๆที่ผ่านพบ พวกเรารู้ในทันทีว่า พวกเราหลุดเข้ามาในพื้นที่การยึดครองของผกคแล้ว แม้พวกเราจะรู้อยู่เต็มอกว่า เราหลุดเข้ามาในพื้นที่การยึดครองของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ก็ตาม ผู้บังคับหน่วยก็สั่งให้พวกเราเดินหน้าต่อ โดยผู้บังคับกองร้อยบอกพวกกับเราว่าวันนี้ เราต้องโจมตีฐานผคและยึดเนินเก้าสามห้า และเนินเก้าศูนย์เก้า กลับคืนมาเป็นของแผ่นดินไทยให้ได้ แต่เมื่อเข้าปิดล้อมพื้นที่เราพบว่า ไม่มีผคหลงเหลืออยู่แม้เพียงคนเดียว แต่เราได้ตรวจพบบังเกอร์หลุมบุคคลสิบหลุมและสิ่งอุปกรณ์จำนวนหนึ่ง จากร่องรอยที่ตรวจพบสรุปได้ว่าผกคกลุ่มนี้เพิ่งเคลื่อนย้ายกำลังออกจากเนินเก้าสามห้า และเนินเก้าศูนย์เก้าไปได้ไม่นาน สรุปการเดินทางในวันที่สามไม่มีเหตุปะทะไม่มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นให้พวกเราได้ยิน แต่พอช่วงเช้าของการเดินทางในวันที่หก คือวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจากที่กินข้าวปลาอาหารเรียบร้อย เราก็เคลื่อนกำลังย่ำเท้าเดินหน้าต่อ สภาพผืนป่าในวันนั้นก็เป็นปกติ สายลมในยามเช้าพัดกระโชกเข้ามาค่อนข้างรุนแรง จนทำให้กิ่งไม้ยอดหญ้าเอ็นลู่ตามแรงลม การเดินทางมาในเช้าของวันนั้น ไม่มีสิ่งบอกเหตุใดๆว่า จะมีอันตรายมากมายกล้ำกายพวกเรา แต่ในขณะที่ฝ่ายเราอ้อมออกจากเนินเก้าศูนย์เก้าไปทางด้านตอนใต้ มีเสียงปืนดังขึ้นมาอย่างหนาแน่นและหนักหน่วง จากเสียงปืนที่ดังขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วนพี่น้องฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยหลายคนทิ้งร่างลงกับพื้นจ้องปลายกระบอกปืนอาก้าคู่กายไปยังทิศทางของเสียงปืน มันซ่อนอยู่ทางด้านตะวันออกถล่มมันเลย จากนั้นเสียงปืนกลจานจากฝ่ายเราก็ดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว เสียงปืนเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทไปทั่วขุนเขา จากเสียงปืนที่ผกคยิงกระหน่ำลงมายังฝ่ายเราในวันนั้นหนักมาก ต้นไม้กิ่งไม้อยู่เหนือศีรษะของฝ่ายเราขาดสะบั้นไปหลายต้น ไอ้พล ไอ้พลอยู่ไหนวะ ผู้บังคับหน่วยยศจ่าตะโกนก้องเรียกนิพนธ์สิงห์ดำหรืออาสาสมัครฐานพรานนิพนธ์สาทะพลยิงเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับผู้กองนิพนธ์โผล่ศีรษะออกจากเนินดินตอบรับ เฮ้ยตรงแนวป่าด้านซ้ายมือมีควันปืนพุ่งออกมาจากตรงนั้น ยิงถล่มเข้าไปเลย รับทราบครับผู้กอง มีเสียงตอบรับสั้นๆจากนั้นนิพนธ์ก็กลิ้งร่างออกจากมุมอับประทับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แนบที่บ่าไหล่ อึดใจต่อมามีเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทขึ้นมาที่หน้าแนวของข้าศึก มันแม่นเหมือนจับวางต้นไม้ด้านหน้าของข้าศึกมีอาการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเศษดินเศษหญ้าปลิวว่อน การยิงปะทะกันในวันดังกล่าวยืดเยื้อยาวนานราวหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่สงบ ผู้บังคับกองร้อยเห็นท่าไม่ค่อยดีสถานการณ์พลิกผันอยู่ตลอดเวลา เพราะฝ่ายผกคอยู่บนเนินสูงคม ส่วนฝ่ายเราอยู่ต่ำใต้เนินอีกทั้งฝ่ายผกคมีจำนวนมากจึงยากที่เราจะยุติเหตุการณ์ลงได้ ในที่สุดผู้บังคับหน่วยจึงได้ขอกำลังสนับสนุนไปที่บก.เขาค้อ บก.จากสิงห์ดำเปลี่ยน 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 ตอบสิงห์ดำจากบก.มีเสียงหลุดออกมาจากวิทยุสื่อสาร สิงห์ดำขออีสาวเทพีสนับสนุนด่วน สิงห์ดำกำลังปะทะกับผีกินควายอยู่ด้านใต้เนินเก้าศูนย์เก้าพิกัดหนึ่งสามแปดสามหกเก้า ขอกำลังเสริมด้วย สิงห์ดำกำลังปะทะกับผีกินควายอยู่ด้านใต้เนินเก้าศูนย์เก้าพิกัด หนึ่งสามแปดสามหกเก้าขอกำลังเสริมด้วย บก.รับทราบแต่หน่วยในพื้นที่ใกล้เคียงสิงห์ดำไม่มีเลย เดี๋ยวบก.จะส่งลูกยาวเข้าช่วยเปลี่ยน การติดต่อสื่อสารระหว่างสิงห์ดำกับบก.ยุติลงไม่ถึงสิบนาทีมีเสียงปืนปรสดังขึ้นจากฐานยิง ที่ประจำการอยู่บนเขาค้อ ฝีมือการยิงจากฐานยิงสนับสนุน ที่อยู่บนเขาค้อไม่ถูกก็ใกล้เคียงเพราะเสียงปืนจากผกคแผ่วลงจากนั้น ฐานยิงก็ยิงปรสเข้ามาในพื้นที่การรบอีกหลายสิบลูกเสียงปืนเสียงระเบิดจากผกคเงียบเสียงลง พี่น้องกองร้อยฐานพรานจู่โจมเก้าสองหนึ่งสิงห์ดำ ค่อยๆคืบคลานเคลื่อนร่างออกจากที่กำบัง ผีกินควายมันเพ่นแนบไปแล้วครับผู้กอง ไพรัตน์มณีเลิศ เด่นตายหลายสมรภูมิหลุดเสียงบอกพุ่มครับหน่วย เออมันคงเข็ดไปอีกนาน ปรีชาสายแวว หลุดเสียงออกจากปากพร้อมกับยันกายลุกขึ้นนั่ง พวกเราอย่าประมาทผืนป่าแห่งนี้คือบ้านของพวกมัน นายทหารผู้นำหน่วย หลุดน้ำเสียงออกจากปาก สายตาจ้องไปตามแนวป่าบนต้นไม้สูง เพราะนายทหารท่านนี้รู้อยู่แก่ใจว่าการยิงปะทะกันครั้งนี้เป็นเพียงครั้งแรก และมันต้องมีครั้งต่อไปอีกแน่นอน หลังจากเช็คยอดกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยหลังจากยิงปะทะกัน กำลังพลของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ เก้าสองหนึ่ง สิงห์ดำ ก็เคลื่อนที่เดินทางต่อ แต่การเดินทางในครั้งนี้ช้ามากเพราะจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่ มันทำให้ทุกคนหวั่นหวั่นได้ไม่น้อยเช่นกัน เพราะฝ่ายเราไม่มีโอกาสล่วงรู้เลยว่าผกคซุ่มอยู่บริเวณใดของแนวป่า ตามหลักยุทธวิธีการซุ่มของผกคนั้น จะซุ่มอยู่ในแนวป่าหรือเนินดิน ซึ่งเป็นช่องทางบังคับ และการเดินทางในครั้งนี้ของพวกเรา ก็เป็นไปตามแผนผกคที่วางไว้ทุกประการ เพราะในระหว่างการเดินย่ำเท้าเข้าแนวป่า ฝ่ายเราได้หลุดเข้าไปในพื้นที่โซนสังหารของผกค อย่างช่วยไม่ได้ เมื่อกำลังพลคนที่หนึ่ง คนที่สอง และคนที่สามเดินผ่านพ้นไปไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้น จนกระทั่งเหลือกำลังพลราวสิบสองคนสุดท้ายที่กำลังจะเดินผ่านพื้นที่โซนสังหาร มีเสียงปืนกลอากาแผดเสียงคำรามขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวจากแนวป่าหลังเนินดินเป้าหมายคือร่างของฐานพรานนักรบชุดดำ ความโกลาหลเกิดขึ้นอีกครั้ง เสียงปืนจากทั้งสองฝ่ายดังก้องกระบนาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ผิดแผกและแตกต่างจากช่วงเช้าที่ผ่านมาเพราะว่า ลูกปืนหนึ่งในหลายพันนัดของผกคเจาะเข้าที่ร่างของอาสาสมัครฐานพรานไพรัตน์มณีเลิศ และอาสาสมัครฐานพรานปรีชาสายแววอย่างจัง ร่างของปรีชาสายแววและไพรัตน์มณีเลิศ เซถลาสุดหวบลงกับพื้น เลือดสีแดงฉาน ไหลหลั่งลาดรถลงบนแผ่นดินเขาค้อ พวกเราไอ้ปรีชากับไอ้ไพรัตน์ถูกยิง มีเสียงหลุดออกจากปากกำลังพลที่เห็นเหตุการณ์ จากนั้นเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหวอีกระลอกหนึ่ง อึดใจต่อมาราวสามสิบนาทีความเงียบเหงาความวังเวงของผืนป่าเขาค้อได้กลับมาอีกครั้งผกคหลบหนีเข้าไปในแนวป่าทิ้งไว้เพียงรอยเลือดที่หยดไหลเป็นทางให้พวกเราได้ดูต่างหน้า ส่วนอาสาสมัครฐานพรานไพรัตน์มณีเลิศและอาสาสมัครฐานพรานปรีชาสายแวว ได้รับบาดเจ็บสาหัส และถูกส่งกลับส่วนหลังในเวลาต่อมา เหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงในยุทธการผาเมืองเผด็จศึกหรือปักธงชัยในสมรภูมินรกเขาค้อ ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ส่วนเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นไปอย่างไรนั้นผมขอเชิญท่านติดตามในตอนที่สามครับ จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในสมรภูมิรบมาให้ท่านได้ชมกันอีกขอบคุณครับ